อ่าสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมซ่อมเครื่องนะครับ Solar Power System รุ่น ดับเบิลยู แซด นะครับผมขีดหนึ่งสองห้านะครับ อ่าเครื่องนี้นะครับ อุ้ยนี่ ขนาดเท่าฝ่ามือนะครับ นี่เล็กนิดเดียวนะครับ ข้างในนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันมันก่อนนะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็น ดี ซี output อ่า power ดี ซี อ่า power ดี ซี switch นะครับ ตัวนี้จ่าย output ออก สิบสอง โวลต์ เพื่อที่จะใช้กับหลอดไฟที่เป็นหลอดไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ โดยตรงนะครับผมมีขายทั่วไปนะครับผมสำหรับงานโซลาร์เซลล์หลอดไฟ ดี ซี นะอ่า output จุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองก็คือนี่ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์สำหรับชาร์จมือถือชาร์จโทรศัพท์เอ่อทั่วไปนะครับ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์อ่า สมัยนี้ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์นี่ก็ถือว่าน้อยมากนะครับผมชาร์จแค่ชาร์จได้นะครับ ไม่ถึงกับชาร์จเร็วนะครับผมถ้าชาร์จไปเล่นไปเดี๋ยวหมดอยู่ดี หนึ่ง แอมป์รู้สึกจะไม่พอนะครับสำหรับทุกวันนี้นะครับอ่ามาอีกตัวหนึ่งถัดมาเป็นแบตเตอรี่ voltage นะครับผมตัวนี้ เป็นแบตมิเตอร์นะครับผมโชว์แรงดันโวลต์นะครับส่วนสวิตช์ตัวนี้นะครับ เอ ซี power อ่าตัวนี้นะครับผมมี เอ ซี output ออกตรงนี้ด้วยนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ pure sine ด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้ออกมาเป็น pure sine wave นะครับ pure sine wave แท้ๆเลยเดี๋ยวผมเอ่อให้ดูข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นเอ่อไฟจากแผงนะครับอ่าสิบแปด โวลต์ก็แผงราวๆเอ่อไม่เกิน น่าจะร้อยกว่าวัตต์นะ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดไป มันมันก็ยังได้อยู่นะครับสามร้อยวัตต์ก็ยังได้อยู่ถึงจะออกมา ยี่สิบ สามสิบ โวลต์เมื่อเรามีแบตแล้วนะครับ เมื่อเราต่อเราต้องต่อแบตเข้าก่อน เพราะเมื่อต่อแผงแล้วถึงแรงดันจะมา ยี่สิบ สามสิบ โวลต์นะครับ มันก็จะ drop ลงเท่าแรงดันแบตอยู่ดีนะครับ แต่ไม่ควรต่อเยอะนะ เพราะว่ามันเป็น น่าจะเป็นเอ่อ พี ดับเบิลยู เอ็ม Charger นะครับผมต่อเยอะไม่ได้นะครับ เดี๋ยว เอ่อแรงดันจะสูงเกินไป ถ้าวงจรชาร์จเกิดมีปัญหานะครับผม แต่ถ้าตัวนี้มันเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม Charger ข้างในมันจะมี control charge อยู่ก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันไม่ได้ชาร์จตรงลงแบตนะครับต่อเยอะถ้าวงจรทำงานปกติชาร์จเต็มมันก็ตัดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ผมลืมบอกนะ อ่าทีนี้เรามาดูข้างในนะครับ อ๋อลืมบอกนะครับ ช่างแล็กรับซ่อมงานประเภทแบบนี้ด้วยเหรอเออ งานบางตัวนะครับ ถึงจะตัวเล็กตัวใหญ่ถึงจะเป็นเอ่อ inverter modify wave เล็กๆ ผมก็รับซ่อมให้นะครับ ถ้าคุยกันแล้วฟังอาการแล้วมันไม่หนักมาก ผมก็จะช่วยทำให้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ บางทีก็สงสารลูกค้าเหมือนกันนะครับ บางทีก็ไม่มีกระตุ้งกระตังไปซื้อเครื่องใหม่ ถ้าอาการมันไม่หนักจริงๆ ผมก็รับทำให้นะครับผม แต่ถ้าฟังแล้ว ต่อเบรกเกอร์เอ่อต่อแบตเข้าเบรกเกอร์ทริประเบิดตูมตามอันนั้นคือมันหนักเกินไปมันก็ไม่ค่อยจะคุ้มผมก็จะแนะนำลูกค้าว่ามันไม่คุ้มก็ไม่ควรที่จะซ่อมก็ ยังไงก็จำเป็นต้องซื้อเครื่องใหม่นะครับสำหรับเครื่องราคาถูกที่เป็น Modify Wave เอ่ยหรือว่า Pure Sine เครื่องราคาถูกนะครับถ้ามันเสียหนักฟังแล้วอาการเสียหนักผมก็จะแจ้งไปว่านะครับต้องซื้อเครื่องใหม่นะซ่อมไม่คุ้มบางทีก็ไม่ใช่ว่าหยิ่งนะครับลูกค้าเข้าใจกันด้วยถ้าอาการมันหนักจริงๆมันก็ ซ่อมไม่คุ้มนะครับผมไหนจะค่าอะไหล่ค่าช่างที่ต้องมารื้อเสียเวลาอีกอาจจะไม่คุ้มทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับผม อ่าทีนี้นะครับบางเครื่องที่เป็นหน้าตาแปลกๆแบบนี้ ที่ผมเอ่อไม่เคยเจอแล้วทีนี้ว่าอ่ะ สนใจผมก็จะรับซ่อมให้นะครับจะเป็น ยู พี เอส เอ่ยเครื่องแปลงไฟเอ่ยหรือว่าเครื่องเอ่อ power module แบบนี้นะครับผมก็รับทำให้ถ้าดูแล้วผมสนใจนะครับอาจจะค่าซ่อมผมสำหรับช่างอาจจะไม่ได้คุ้มอาจจะไม่ได้อะไรเยอะแยะร้อยสองร้อยแต่นะครับ ถ้าผมดูแล้วผมสนใจแบบนี้ผมก็รับทำให้นะครับซึ่งเจ้าเครื่องนี้นะครับหน้าตาผมก็ไม่เคยซ่อมมาก่อนแต่เอ่อเห็นแล้วก็เออน่าสนใจเอามา ซ่อมดูซะหน่อยนะครับลูกค้าแจ้งว่าเสียนะครับเอาพุทออกบ้างไม่ออกบ้างหรือว่าบางทีไม่ออกเลยอย่างนี้นะครับ ผมก็อ่ะคิดว่าอาการไม่น่าจะหนักก็อ่ารับทำให้ลูกค้านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันพูดเยอะละอ่า อึ๊บนะเปิดอย่างนี้เราจะเห็นหรือ อึ๊บ นี่นี่ต้องดูฝั่งนี้นะครับผมนี่เห็นไหม วงจรก็ค่อนข้างที่จะแน่นเอาเรื่องอยู่ดูแล้วดูทรงนี้ดูแล้วน่าจะเป็น งานคนไทยนะครับงานคนไทยงานประกอบนะ สั่งทำมาเพื่อที่จะขายงานโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะนะครับเอออันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะผมก็ไม่มีข้อมูลไม่มียี่ห้ออะไรให้ดูเลยนะครับอ่าเรามาดูข้างในกันนะครับ อ่า นี่นะครับ วงจรอย่างที่บอกนะครับเป็น pure sine wave แท้ๆเลยนะครับดูยังไงนะครับเห็นตัวนี้ถ้าช่างก็คงจะรู้แล้วนะครับ ไฟนี่เห็นบอร์ด อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง ถ้าสายช่างก็คงจะรู้แล้วยังไงก็เป็น pure sine แล้วยังมีแกนฟิลเตอร์อีกนะครับแต่สำหรับคนทั่วไปนะครับบางทีจะตัดสินใจซื้อ Inverter หรือเครื่องแปลงไฟอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นระบบ switching ถ้ายังดูไม่เป็นก็ให้ดูสังเกตดูนะครับถ้าเป็นรุ่นที่มี pure sine เออที่ขึ้นออกมาเป็น pure sine wave นะครับอ่าดูไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่ออาจจะมีการ หลอกต้มยำทำแกงกันนะครับจุดแรกสังเกตง่ายที่สุดคือถ้ามีบอร์ดตัวนี้นะครับ เอ่อไม่ใช่ถ้ามีสิ จะต้องมีบอร์ดตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น Pure Sine Wave นะครับ จะต้องมีบอร์ด อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง หรือรุ่นอื่นๆที่คล้ายๆกันนะครับ มันจะมี อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็ ดี วาย ศูนย์ศูนย์สอง บอร์ดเขียวของ ที บี อี นะครับ แต่โดยมากนะครับ ให้สังเกตลักษณะมันจะเป็นบอร์ดแบบนี้ ถ้าเป็น Pure Sine Wave จุดที่สองก็คือมันจะมีแกน low pass แบบนี้ แกนฟิลเตอร์นะครับ เป็นขดลวดมัดข้าวต้มแบบนี้เลยนะครับ สองจุดนี้นะครับ ถ้ามีแบบนี้แล้วยังไงก็เป็น Pure Sine นะครับ แต่ถ้าเป็น Modify Wave เอ่อผมยังไม่เคยเจอนะ แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีตัวนี้นะครับ อาจจะมีแกนฟิลเตอร์อยู่ แต่ที่ไม่มีแน่ๆ ถ้าเป็น Modify Wave คือบอร์ดตัวนี้ อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง เครื่องที่เป็น Modify Wave มันจะไม่มีนะครับผม อ่า จุดสังเกตก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น Pure Sine มันจะต้องมีบอร์ด อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง หรือรุ่นอื่น ถ้าเป็นงานจีน มันจะเป็นบอร์ดอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นบอร์ดตั้งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เอ่อ อันนั้นก็ Pure Sine เหมือนกันนะครับ แต่รุ่นนั้นผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ Pure Sine ในท้องตลาดถ้าเป็น Pure Sine จริงๆ เอ่อ จะต้องมี อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง และแกนฟิลเตอร์ แกน low pass แบบนี้นะครับ อ่า แล้วที่ขายกันพันกว่าบาทเครื่องดำๆ <coughs> เป็น Pure Sine จริงไหม เป็น Pure Sine จริงนะครับ เป็น Pure Sine เหมือนกันเลย ออกมาเป็นคลื่น เอ่อ Pure Sine Wave เหมือนกันนะครับ แต่จะไม่มีบอร์ด อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง อย่างที่ อย่างที่บอกไปแล้ว มันจะเป็นบอร์ดอีกแบบนึง เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตัวนั้นเป็นบอร์ดของเขาเองนะครับ อ่า มันจะไม่ได้เป็นบอร์ดสากลแบบนี้นะนะครับ แต่ก็ออกมาเป็น Pure Sine Wave เหมือนกันนะครับ ให้สังเกตด้วยนะครับ อย่างที่บอกมันจะมีแกนฟิลเตอร์แบบนี้ แล้วก็มีบอร์ด control สองชุด ชุดหนึ่งจะเป็น เอ ซี เอ้ย เป็น Inverter ดี ซี to เอ ซี นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ มันจะต้องมีสองบอร์ด อ่า นี่ ชุดนี้นะครับเป็นบอร์ด พี ดับเบิลยู เอ็ม สำหรับหน้าที่ เอ่อ เป็นบอร์ด control ของ converter นะครับ ดี ซี to ดี ซี ก็คือ Input มา สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ boost ขึ้นนะครับ โดยใช้บอร์ดตัวนี้เป็นตัว control boost ผ่านหม้อแปลงนะครับ ฟิน เอ่อ rectify ออกมากลายเป็นไฟราวๆ สามร้อย กว่าถึง สี่ร้อย โวลต์นะครับ เป็น ดี ซี converter นะครับผม อ่า ก็ ก็น่าจะเข้าใจกันนะครับผม นี่เครื่องนี้ เออ สเปคไม่ธรรมดาเลยนะครับ แค่นี้ ห้าร้อย วัตต์นะครับ นี่เห็นสกินไว้อยู่ อ่า ไหนวะ นี่นี่สกินไว้ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งผมประเมินคร่าวๆด้วยสายตา ก็น่าจะได้อยู่ ห้าร้อย วัตต์นะครับ หม้อแปลงสองลูก เอ่อ เรื่องหม้อแปลงน่าจะได้ เอ่อ สบายๆ ห้าร้อย วัตต์ไม่มีปัญหาส่วนเรื่อง ไอ จี บี ที MOSFET อันนั้นว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับโดยใช้งานต่อเนื่องก็ราวๆ สองถึงสามร้อย วัตต์นะครับอาจจะเป็น ห้าร้อย วัตต์ peak นะครับผม อ่าเพราะว่าแกนฟิลเตอร์มันเล็กมากนิดเดียวเองนะครับถ้า ห้าร้อย วัตต์ต่อเนื่องอาจจะ แกนนี่น่าจะมีร้อนแหละอ่าเท่าที่ผมดูอ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องนี้ อ่าดูแล้วก็ น่าสนใจดีก็เลยรับซ่อมนะครับเครื่องนี้นะครับอ่าส่วนลูกค้าที่ดูคลิปผมอยู่มีเครื่องอะไรที่ สนใจอยากส่งมาซ่อมก็ลองคุยกันได้นะครับผมเห็นว่าเครื่องไหนมันน่าสนใจผมก็จะเอามาซ่อมแล้วก็มารีวิวแบบนี้ให้ดูกันนะครับผมสำหรับอาจจะมีคนที่เขาสนใจหรืออยากรู้ภายในว่ามันเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ